ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ก็อยากจะมา เล่าประวัติศาสตร์ ในสิ่งที่ พวกเราพุทธบริษัทสี่ ที่เรียนรู้ตามพระธรรมคำสอนกัน สิ่งที่เรา ไม่รู้ สังคมก็จะมองว่าเรา เป็นผู้ที่โง่เขลา ไม่สามารถที่จะรู้ สิ่งที่ ท่านทั้งหลายรู้ แต่สิ่งที่เป็นความโง่เขลาต่างๆ ก็เป็นเหตุ ทำให้ เป็นผู้ฟัง เป็นผู้ที่รับการเรียนรู้ เปิดใจ ที่จะต้องฟังต้องดู ต้องพิจารณา ความที่เราไม่รู้ จึงเป็นผู้ฟังได้ดี จนกระทั่งเรามีประสบการณ์ต่างๆของการได้ฟังได้เห็น ได้มีการสัมผัส ก็เท่ากับเรามีการฝึก สติ ในการที่จะน้อมฟังสิ่งที่เป็น กุศลหรือสิ่งที่เป็นอกุศล เมื่อเราได้ยินได้ฟัง ได้ เห็นสิ่งนั้นแล้ว เราก็น้อม สิ่งนั้น มาสู่การพิจารณา แม้กระทั่งคำ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านมี การใช้วาจา รุนแรงกับเราก็ตาม ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ ระหว่าง ที่ได้ยิน ที่ได้เห็น และสิ่งที่เราได้เป็น เราก็จะน้อมในความรู้สึกของเรา คำพูดต่างๆ ซึ่งมีการใช้ กำหนดมาที่เรานั้น เป็นเรื่องที่เรา ตอนสมัยอดีตก็ช้ำใจ ว่าเราเป็นผู้ที่ด้อยโอกาส นะ ไร้ ความสามารถไม่มีความรู้ ไม่มีความเข้าใจ จะพูดจา อะไรก็ไม่รู้เรื่อง ก็ต้องเห็นคุณประโยชน์อย่างยิ่งเหมือนกัน จากการที่ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นะกำหนด สิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็น ว่าเป็นความโง่เขลา ไม่มีสิ่งที่พูด โต้ตอบ หรือแสดงเหตุผลประการใด กับสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้มอบหมาย แนวทางต่างๆ นั่นหมายถึงการที่เรา น้อมความจริง ในพระธรรมคำสอน นะเข้าไปในใจเข้าไปในพฤติกรรมของเรา นะวันเดือนปี เป็น10 ปีหลายสิบปี จึงได้เห็นคุณค่าอย่างยิ่ง ของการที่เป็น ผู้ที่เรียนรู้ และก็พิสูจน์ จิตใจพิสูจน์การกระทำ จนเหตุการณ์ต่างๆจากสิ่งที่เราฝึก ความไม่รู้ เพื่อจะได้ความรู้ใหม่ๆเพื่อจะได้มีการเรียนรู้เรื่อง สัจธรรมของชีวิต และเดินทาง มาสู่การเป็นผู้ให้ โดยที่ใจของเรา ไม่ ติดข้อง ทำไมจึง มีการ เป็นผู้ให้โดยไม่รู้สึก ลังเลสงสัย เพราะสิ่งที่เราถูกฝึก จากการรับ ก็มามากมาย เพราะในสิ่งที่ ท่านทั้งหลายที่เป็นครูบาอาจารย์ กำหนด ในการที่จะบอกกล่าว ชี้ เส้นทางของเรา ในการที่ เราไม่รู้ แต่เราก็มีการพิจารณานะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นกระแสธรรมนะที่เป็น เครื่องตรวจสอบความมุ่งมั่น ความขยันหมั่นเพียรของเรา ประการใด การได้โอกาส การมีผู้ ชี้นำจะเป็นกุศลอกุศลต่างๆนั้น ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเรา ได้รับฟัง รับคำชี้นำ แต่เราก็จะต้องมีเหตุ มีผลของเราอยู่ในใจ แต่สิ่งที่เราไม่ได้พูดออกไป เพราะท่านทั้งหลายที่มีความรู้ ได้เปิด สิ่งที่รู้ เหล่านั้นมาให้เรา ได้พิจารณา นะแต่การดำเนินหน้าที่ทางกายวาจาใจ นั่นหมายถึงการประพฤติปฏิบัติ ควบคุมตนเอง รอได้คอยได้ หยุดได้ วางได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจ จนกลายเป็นปกติ ของสิ่งที่มีผู้ให้ เราเป็นผู้รับ หมายถึงเราไม่รู้ จึงมีผู้ให้ ให้เรามาศึกษามาพัฒนา มาสร้างความเพียร มาพัฒนาชีวิต ชีวิตในกระแสโลก เราจะต้องน้อมสัจธรรม ของความจริงกัน สิ่งที่ได้ยินได้เห็น ได้สัมผัสนั้น ก็จะน้อม นะดูตามที่ได้ยินได้เห็น แต่การกระทำหรือความเคลื่อนไหวในการที่จะใช้ชีวิตคู่กัน ระหว่างหน้าที่ในกระแสโลก เราจะเห็นความไม่เหมือนกัน การที่เราได้มีโอกาสเป็นผู้รับและมี ผู้ที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จะเป็นมิจฉาก็ดีสัมมาก็ดีนั้น หยิบยื่น นะบอกกล่าว ปลูกฝังให้เรา เป็นไปตามนั้น แต่สิ่งที่เรา ได้มีการสร้างความเพียรด้วยความไม่รู้ ก็คือมีการภาวนา มีการสมาทานศีลมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น เราก็ได้สัมผัส มาบ้าง และเราก็ได้เห็นสัจธรรมของชีวิต ว่าชีวิตทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง แม้กระทั่งผู้ที่เป็นครูเป็นอาจารย์ของเรา ที่มีโอกาสใช้วาจา ใช้การกระทำทางกาย อบรมเรา เราก็ได้เห็นเหมือนกันว่าชีวิต การเดินทางในวิธีการแนะนำนั้น ในช่วงบั้นปลายชีวิต เป็นอย่างไร นะถ้าหากว่าเป็นสัมมา ก็จะได้เห็นสิ่งที่มี การส่งเสริม การเจริญไปด้วยความเบิกบาน การที่ เห็นการยอมรับในสภาวะของความเป็นจริง ของบุคคล ซึ่งมอบหมายสิ่งที่เป็นสัมมาทิฏฐิ จะประกอบไปด้วย รูปกาย นะพฤติกรรมในการกระทำทั้งหลายนั้น มีความพร้อม หรือไม่มีความพร้อม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ไม่รู้หรือทำตัวเป็นไม่รู้ จะดีกว่าการที่เรา แสดงความรู้ เสียเองหรือไม่ เพราะฉะนั้นเวลาพูดจากันหรือสนทนาซึ่งกันและกันนั้น ถ้าเราสามารถควบคุมตนเอง เป็นผู้ฟังได้ และถ้าหากว่าผู้ที่ประสงค์จะให้ ก็ล้นที่จะให้ จนไม่สามารถที่จะเข้าใจ ผู้ที่จะรับ <coughs> ด้วยสิ่งที่เรา ได้มีการพิจารณาเหล่านี้ เรายอมได้ เรารับได้ แล้วสิ่งนี้จะวัดกันยังไง ในเมื่อผู้ที่จะให้ ก็ไม่สามารถจะควบคุมการให้ นั้นได้ แต่ผู้ที่จะรับสามารถควบคุม การรับนั้นได้ เราก็ต้องมาวัดกันดูในเรื่อง ความไม่รู้เป็นผู้ได้ หรือความรู้ เป็นผู้ได้ เป็นผู้ที่มีความรู้ และก็ผู้ที่ประสงค์จะให้เพราะมีความรู้ นะได้เกิดความได้ขึ้นหรือไม่ เพราะสิ่งที่เราได้เห็น ความเขลาความไม่รู้ ก็ต้องน้อมความรู้ใหม่ๆ กันอยู่ล่ำไป สิ่งที่เราไม่รู้ ก็คงจะมีอีกมากมาย แต่สิ่งที่เรา ได้น้อมพัฒนาพระธรรมคำสอน เพื่อจะนำมาสอนใจตัวเอง ในขณะที่เราสามารถใช้ชีวิตตามกระแสโลก นะแล้วก็เห็นใจของเรา ไม่ปฏิฆะไม่ปฏิเสธ ไม่มีความรังเกียจ กับการที่มีผู้ให้ ทั้งปัจจัยภายนอก ทั้งสิ่งที่เป็น นามธรรมหรือทางใจ นะเหล่านั้น ใจของเราเป็นอย่างไร รู้สึกพอใจกับการที่ได้รับมาหรือไม่ รู้สึกไม่พอใจ กับการได้รับนั้นหรือไม่ ถ้ายังเกิด ขึ้นในใจ ว่ามีความพอใจ กับการได้รับ และไม่มีความพอใจ กับการที่ได้รับ นะถ้าเรามี สติสามารถเข้าไปถามใจตัวเอง ว่าสิ่งที่เรา กำลัง สัมผัสอยู่นั้น อยู่ในอาการที่เรา ราคะยินดี หรือปฏิฆะยินร้าย ถ้าเราสามารถเรียนรู้และก็สอบตน หมายถึงเราเป็นผู้ที่ อาศัยโอกาสอันดีสำหรับมีผู้ให้ และเราเป็นผู้รับ ก็เป็นผลอย่างยิ่ง ทำให้เรา ได้พิจารณาสภาวธรรมของตน ที่เรา เห็นความทุกข์ จากความอยากมีอยากดีอยากเป็น เป็นของใคร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราประสงค์จะให้ก็เป็นความดี แต่ถ้าประสงค์อยากจะให้ จนไม่ได้มีเหตุ อันควร ก็อาจจะเป็นโทษเป็นภัยได้ทั้งสองฝ่ายหรือไม่ ก็ต้องมี การระลึกนะ มีการควบคุม ตนเองกัน ถ้าเรามีโอกาสควบคุม ตนเองกันตรวจสอบตัวเองกัน เราจะเห็นว่า ประโยชน์อย่างยิ่ง ของการที่เรา ไม่แสดงตน เป็นผู้ให้ จนเราเป็นผู้ที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ อะไร ในการที่เราจะให้ ก็เป็นเครื่องตักเตือนตัวเราทั้ง การแลกเปลี่ยน หรือการที่เรา ยอมเป็นคนไม่รู้ เพื่อจะได้ ตรวจสอบ ตัวเองสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังได้สัมผัสนั้น ว่าสิ่งที่เป็นตัวของตัวเรา เจริญขึ้นหรือไม่ นะเพราะฉะนั้นชีวิตในหน้าที่ในกระแสโลก เป็นเรื่องที่เรา ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องบุญ เรื่องวาสนา เพราะเหตุจากการที่เราใช้ชีวิต ด้วยความระมัดระวัง เป็นผู้ที่ไม่รู้ ยุทธวิธีในการใช้ชีวิตในกระแสโลก ต่างๆ แต่จะรู้สิ่งที่เป็นจริงในชีวิต ก็คือเรื่อง มีระเบียบวินัยมีศีลธรรม และน้อมสิ่งที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน อยู่ในใจอยู่ในการกระทำของเรา จะเห็นว่าการยับยั้ง จากการที่เราหวังประโยชน์ตน นั่นหมายถึงการรักษาศีล เมื่อเรายับยั้งสิ่งที่เกิดในใจหวังประโยชน์ตนนั้น เราก็พิจารณาต่อว่า เมื่อประโยชน์ตนเกิดขึ้น นะเราจะไม่เกิดประโยชน์ท่านหรือไง ถ้าคำถามตอบเกิด ความที่อยู่ในใจ มันจะไม่ไปทำร้าย ออกไปสู่ภายนอก เพราะพวกเราทั้งหลายที่ มีการฝึกอบรม ตนเองนั้น เป็นเรื่องที่เราต้องมีการตรวจสอบ นะวิถีของกาย วิถีของใจ และการรับรู้นั้น เป็นผลอย่างไรกับใจของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุอย่างยิ่งทำให้ มีการพิจารณาเรื่อง ความเจริญทั้งหลายที่เราเป็นผู้ไม่รู้ แล้วก็นำไปสู่การได้ยินได้ฟังได้เห็นได้สัมผัส ถือว่าเป็นประโยชน์ยิ่งขึ้น และจนกระทั่ง เราด้วยความไม่รู้ก็อาศัยความเพียร ความมุ่งมั่นในการที่จะตรวจสอบ ทางกายทางการรับรู้ต่างๆทางสภาวะจิตใจของเราที่มีการเกิดขึ้น การตั้งอยู่ดับไป หรือจิตใจของเรา เกิดความยินดียินร้าย นั่นหมายถึงเราได้มีโอกาสอย่างยิ่ง ในการที่ เป็นผู้ฟังที่ดี และสามารถควบคุมการได้ฟัง และการทำหน้าที่ของเรา ทางกายที่เราต้องใช้หน้าที่ ก็ทำให้มีประโยชน์ ในการที่เราพิจารณาธรรม กันอย่างอัศจรรย์ เมื่อเรามีโอกาสพิจารณาธรรม เราก็ได้พบได้เจอพระธรรมคำสอน เพื่อจะให้ใจของเราคลายการยึด มั่นต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็น อย่างยิ่งทีเดียวที่จะต้องนำมาพูดจา เรื่องความโง่เขลานั้น นำพาให้ได้ดี ได้เหมือนกัน นะถ้า เราไม่มีการฝึกสติ นะรู้จักสิ่งที่ เกิดขึ้นกับตน และเกิดขึ้นตามความจริงที่เราได้เห็นได้ยินกัน พระธรรมคำสอน ก็สอนให้เราเป็นผู้ที่ฉลาดและมีปัญญา แต่ผู้ที่เรียนรู้จนมีปัญญาก็ทำเป็นความโง่ เขลากัน เหมือนกันได้เช่นกัน กลายเป็นว่า ขณะที่ได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ต้องน้อม สิ่งที่ได้ยินได้ฟังนั้นเป็นเนื้อ พระธรรมอะไร พระธรรมแห่งการยึดดี หรือพระธรรมแห่งการ เข้าถึง รูปนามเข้าถึงกายใจ นะยังอยู่กับสิ่งที่เป็นในปัจจุบัน ยังมีความอยากดีอยากมีอยากเป็นนั้น มากน้อยแค่ไหน นะ และสิ่งที่เรา ยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่า เราสามารถ ได้ฟัง ผู้ที่บรรยาย ผู้ที่พูดจาออกมาให้เรานั้น ได้ยินนะแล้วก็ เราผู้ฟังก็กลายเป็นน้อมการฟัง เข้าไปให้เจริญปัญญาก็คือเข้าไปถึงใจ ของเรา นะเมื่อเข้าถึงใจ การปรากฏทางใจ ก็สามารถเห็นความไม่เที่ยงเช่นกัน นะ นั่นหมายถึงความโง่นำพาให้เรา รู้จักพระธรรมคำสอนกัน นะเพราะนั้นวันนี้ก็พอสมควรกับเวลา ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ